ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ พี่ชื่อไทม์นะคะ
พี่ชื่อปอยนะคะอ่าวันนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ยก็จะมาสอนวิธีการแปรงฟันนะ น้องๆรู้จักการแปรงฟันไหมเอ่ย ทุกคนรู้จักไหม
รู้จักค่ะสิลูก รู้จักค่ะ
แล้วแปรงฟันกันเป็นไหมเอ่ย
แปรงฟัน แปรงเป็นไหม ใครเป็นคนสอน
อ๋อ
แม่เป็นคนสอน อ่า ก่อนจะเริ่มเนี่ย เรามาสันทนาการกันดีกว่า ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง เฮ้ย ไม่พร้อมกันเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง อุ้ยไม่พร้อมอีกแล้ว ลองตบมือสองครั้งนี้ตบมือสองครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ตบมือสามครั้ง อ่า เริ่มพร้อมแล้ว เริ่มพร้อมแล้ว ลองตบมือสี่ครั้งสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตบมือสี่ครั้ง ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่า ยัง
ก่อนที่จะพี่จะสอนแปรงฟันพี่จะมาพาน้องๆเต้นกันก่อนเต้นเป็นกันไหมเอ่ย
เต้นเป็นไหมเอ่ย ออกกำลังกายเหรอ ไหนเด็กลุกขึ้นสิลุกขึ้นลุกขึ้น
เอาเร็ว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  เอาทำตามพี่นะ
ไปลูกต่อแถวต่อแถว
เอาเร็วเร็วต่อแถวเร็ว
ต่อแถวต่อแถว
มานี่ต่อแถวกันนี่
ต่อแถวเพื่อน
นี่เร็วเร็วต่อแถวโอเคต่อแถวต่อแถว
แล้วก็นับเรียงแถว ต่อเพื่อน
มาเร็วมาเร็ว
ต่อแถวเพื่อน อ่าจับไหล่จับไหล่จับไหล่เพื่อน
ไปโรงเรียน เดินเป็นวงกลมอ่ะเดินเป็นวงกลม มาตามพี่มาจับจับเอวพี่มาจับเอวพี่
จับไหล่พี่จับไหล่เพื่อน
จับเลย
มาตรงนี้
ยับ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 กับพี่
ตีแปรงฟันขึ้นมา ใครอ่ะหันหน้าไปทางค่ะ
หันมาทางนี้
ย่ำเท้า
ยับยับยับเออ
ได้มาก
อ่านั่งประจำที่ลูกนั่งประจำที่ เก่งมากเลยลูก อ่ะขอบพระคุณพี่หมอก่อนหนึ่งสองสามขอบพระคุณค่ะ พี่หมอ
อ่าต่อไปก็ แปรงฟัน น้องๆรู้จักวิธีการแปรงฟันไหมเอ่ย รู้จัก คนอื่นล่ะรู้จักไหมคะ
แป้งถูกวิธีกันไหมเอ่ย
อ่า
อ่ะน้องน้องนั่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 ง
นั่งประจำที่ ต่อไปเป็นวิธีการแปรงฟันนะคะ
เดี๋ยวพี่จะสอนนะคะ อะไรนะคะ
แปรงเป็นค่ะ
เป็นแน่
หนูอายุพวกหนูอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ หนูสี่ขวบเพื่อนคนนั้นล่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูกี่ขวบแล้วคะ ยังไม่รู้ อ่า อันดับแรกหนูแปรงฟันนะคะ หนูยิงฟันซิยิงฟัน
ทุกคนยิงฟันให้พี่ดูหน่อยยิง
ยิ งยิง ยิงฟัน ทุกคนยิงฟันหรือเปล่า ยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้มหน่อย หนูยิ้มหน่อย
ยิ้มยิงฟันให้พี่ดูหน่อยยิงฟัน
ยิงฟันให้ดูหน่อย
โอเค
อ่า หนูถนัดใช้มือข้างไหน แปรงฟันหนูถนัดข้างไหนคะ
ทุกคนจับ
จับด้าม
จับจับ
ด้ามแปรง
แปรงฟันขึ้นมาค่ะ
หันแปรงเข้า หันแปรงเข้าหาตัวเอง ไหน จับถูกไหม แปรงมีแปรงฟันไหมคะ อะไรนะ นี่จับแปรงฟันขึ้นมา หัน หันหัวแปรงเข้าหาตัวเอง นี่ แล้วก็ทำเป็นแนวนอนอย่างนี้ ทำเป็นแนวนอนอย่างนี้
นั่งนั่งนั่งก่อน
นั่งดีๆค่ะ หันหัวแปรงอย่างนี้นะ แล้วก็เฉียง เฉียงขึ้นนิดนึงสี่สิบห้าองศา
นั่ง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 แปรงฟันกับพี่หน่อยเร็วๆนั่งแปรงฟันกับพี่ก่อน
เฉียงแปรงฟันอย่างนี้นะ เฉียงขึ้นนิดนึง นิดนึงแล้วก็ปัดลงอย่างนี้ เวลาแปรงฟันปัดลง
ไหนลองทำซิไหนลองทำให้พี่ดูหน่อยโอเค
อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ฟันแปรงหน้า
แล้วเราก็เอาเข้าไปข้างใน
แล้วใครเข้าอยู่ในห้อง แปรงฟันด้านบน ฟันช่องบนนะคะ แปรงลงอย่างนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ แปรงขึ้นอย่างนี้นะ แปรงขึ้นอย่างนี้ ส่วนฟันกราม
ส่วนฟันข้างในเราต้องล้วงเข้าไป
เราจะล้วงเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็วนนิดนึง
ถูกต้องคนนี้ทำถูกมากคนนี้ทำเก่งมากนะ
วนวน ฟันกราม หนูจะจับฟันกรามไหมคะ ตรงนี้ฟันซี่ในสุด นี่ไง ไหน
ไหนลองลุกขึ้นมาทำอ่ะลองลุกขึ้นมาทำไหนลองทำให้พี่ดูหน่อยสิอ่ะไหนแปรงฟันตัวเองยังไงเอ่ย
แล้วฟันซี่ในอ่ะแปรงยังไง
ไหนเรามาให้ทำไงเอ่ย
อ่า นี่ อ๋อ นี่ใช่ไหมเป็นแฟน แล้วก็ข้างในแล้วก็อย่างนี้ หมุนอย่างนี้
โอเค เราต้องเอียงนิดนึงเราเพื่อที่จะให้มันถูกเนาะเออ
ใช่ ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ อ่าอีกฝั่งหนึ่ นี่หมุนอย่างนี้หมุนออกมา แล้วก็ฟันข้างในตรงตรงด้านล่างนะ แปรงออกอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้
ใช่แล้วโอเคแบบนั้นเลย
อย่างนี้ อย่างนี้
นี่นี่ดึงออกมาแบบนี้เลย โอเค
อ่าถูกต้อง
แบบนี้เล ย ฟันของเราจะได้สะอาดเนาะ
แล้วฟันส่วนด้านบนตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้
ส่วนข้างในข้างในเราก็อย่างนี้เลยโอเค
แล้วก็แปรง หันหัวแปรงออกข้างนอกแล้วก็ทำอย่างนี้
แบบนั้นเลย
นี่ แปรงออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ นี
โอเค่เลย โอเคเล
อ่า
ย
ต่อไปเรามาเปิดเพลงแปรงฟันดีกว่า แปรงไปพร้อมกับเพลงเลยนะ
อ่าทุกคนยืนยืนเรียงหน้ากระดานให้พี่หน่อย โอเคยืนเรียงหน้ากระดาน
ที่หน้ากระดาน
อ่ะยืนตรงนี้ ถือถือแปรงสีฟันทุกคนนะคะ ยืนยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ โอเค โอเค น้องมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้
อ่า พี่สวัสดีสวัสดีพี่เขาหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ พี่แนะนำตัวหน่อย
เออน้องขอก่อน โอ้โห
มีม อ่า ต่อไปเป็นเพลงแปรงฟันนะ อุ้ย พร้อมหรือยัง
อ่ะทุกคนแปรงฟันไปพร้อมพี่นะ
ไหนแปรงถูกไหม
ไหนแปรงให้พี่หน่อยเร็ว เอาข้างใน เข้าข้างใน อ่า
แปรงถูกไหม แบบนี้ ไหนทำตามซิทำตามซิทำตามซิทำได้ไหม ถูกไหม ถูกหรือเปล่า แปรงด้านบนหน่อยสิแปรงด้านบน แปรงด้านบน แปรงฟันกรามแปรงฟันกราม
เอออ้าปากอ้าปากกว้างๆเวลาอ้าเวลาแปรงเราต้องอ้าปากกว้างๆโอเคนี่ทางนั้นอ้าปากอ้าปากมาเลยอ้าปากแล้วก็แปรงอย่างนี้
แปรงอีกข้างหนึ่งไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแปรงฝั่งซ้าย
อย่างนี้เลย นี่แปรงแบบนี้แล้วก็เข้าเข้าไปทางนี้
หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้หมุนจากข้างในออกมาข้างนอกไหนแปรงฟันบนสิแปรงฟันบน
เอออย่างนี้ฟันยี่ฟันแล้วก็แปรง
ยี่ยี่อย่างนี้แล้วก็มาลงอย่างนี้
เออ แล้วก็เข้าลงทางนี้แล้วก็อย่างนี้แบบนี้เลยโอเคไหนลองทำแปรงแปรงเอง
แปรงไปไหม
ไหนของพี่หมอดูหน่อยไหนอ้าปากอ้าปากกว้างๆโอเค
ยี่ฟัน
ฟันขาวแบบนี้ฟันจะรักษาฟันที่ฟันขาวนะคะไม่ผุ
ขึ้นอย่างนี้นะ แปรงขึ้นอย่างนี้ด้านในแปรงลองแปรงด้านใน
เนาะ จะได้ไม่ต้องไปพบหมอฟันนะคะ
อ่าหมุน
อ่ะปิดเลยค่ะปิด
แล้วก็อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่มีการแบบ
อ่าด้านบนด้านบนด้านบนข้างในฟันข้างในด้านบน
ไหนลองแบบแปรง
โอ้
อ้าปากให้พี่หน่อยโอเคจับจับจับโอเคอย่างนี้เนาะ
จับ แล้วก็อ้าปาก อ้าแล้วก็แปรงฟันด้านบน
โอเค แบบนี้ยี่ฟันหน่อยยิงฟันยิงฟันเออนี่นะคะ
นี่จับหนูจับ
แล้วนี้ก็ฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่หนูจับอย่างนั้นแล้วก็อ่าใช่ใช่อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงไปอีกฝั่งนึงแล้วก็แปรงอย่างนี้อ่าแปรงได้หรือยังแปรงได้ไหม
โอเค นี่นะพอ แปรงได้ไหมเอ่ย
ไหนลองแปรงให้ดูสิ
นี่คนนี้โอเคนะ
นี่นี่แปรงด้านบนแปรงอย่างนี้อ่าอย่างนี้อย่างนี้โอเคนะลองแปรงเป็นไหมจับสิอาปากอ่าแล้วก็หันแปรงขึ้นอย่างนี้แล้วก็แปรงโดนฟันไหมนี่แปรงอย่างนี้อ่า
อ่ะมากลับเข้าที่เดิมลูกมามามาพอเข้าใจยังวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธี คุณหมอมาช่วยเราขนาดนี้แล้ววันนี้คุณครูจะดูนะ ว่าตอนแปรงฟันจะถูกทำถูกต้องหรือเปล่าเอามาเร็วมาเข้าที่ลูกมา นั่งลงเลย มาขอบพระคุณคุณหมอกันก่อน Stand up stand up ยืนประจำที่ก่อนลูกยืนประจำที่ก่อนเร็ว Stand up stand up เร็วไว Sit down เร็วไวไว Stand up Sit down Stand up อ่ะพนมมือ ยืนตรงจุดของตัวเองนะคะ เรามีจุดของตัวเองเห็นไหมลูกชัดชัยจุดของตัวเองอยู่ตรงไหนคะ อ่ะ โอ้โห ไปอยู่กับพี่หมอไหม อยู่เป็นนะเราเนี่ย
ไม่เอา
โมเดล เอาไหมพี่หมอเขาน่ารักมากเขามีขนมเยอะมากเลย
ไปไหม
ไม่เอา
ไม่เอาค่ะสิลูก คุณครูใช่ เราเป็นเด็กนักเรียนต้องไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะนะคะ อ่ะพนมมือ อ่ะพูดตามคุณครูขอบพระคุณครับ พี่หมอ เก่งมากปรบมือให้พี่หมอหน่อยลูก พี่หมอเก่งไหมคะ พี่หมอเก่งไหมคะ เก่ง พี่หมอเก่งมาก พี่หมอมีความรู้มากเลยแหละ เดี๋ยววันหลังคุณครูจะให้พี่หมอมาสอนเรื่องการดูแลสุขภาพในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดีไหม ดีไหมเดี๋ยวคุณครูจะเตรียมอะไรอ่ะผลไม้และผักมาให้พี่หมอนำเสนอว่าเราควรจะรับประทานดีหรือไม่ดี ระหว่างผักผลไม้น้ำอัดลม ขนมกรอบแกรบ นะ ดีไหมคะ อ่า เดี๋ยวฝากน้องๆหมอด้วยนะคะ พี่ฝากน้องๆหมอแล้วเดี๋ยวพี่จะเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ แล้วก็มาทำสอนเรื่องอาหารประโยชน์ ค่ะ ขอบคุณค่ะตบมือให้พี่หมอหน่อย อ่าบ๊ายบายพี่หมอก่อนเร็ว
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปกับพี่หน่อยได้ไหม
อ่าถ่ายรูปกับพี่หมอหน่อยเร็ว
ลุกขึ้นถ่ายรูป
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว
หัวใจให้พี่หมอหน่อย ชัดชัยอ่ะยิ้มหน่อยลูก โอเค